สวัสดีครับพบกับปู่ชอบเล่าช่วงเล่าสู่กันฟังสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารความเคลื่อนไหวของแชมป์ดวลเพลงชิงทุนหนึ่งร้อยห้าสมัยจากมหาสารคามน้องกีตาร์นิภาพรสำหรับคลิปนี้ผมจะมาอัปเดตโพสต์ของน้องกีตาร์นิภาพรให้กับทุกๆท่านได้รับทราบมีอยู่สองโพสต์ด้วยกันนะครับโพสต์แรกมีข้อความดังนี้ขอบคุณงานเกษียณสำนักงานทางหลวงที่แปดจังหวัดมหาสารคามม่วนหลายค่ะเมื่อคืนขอบคุณทุกกำลังใจจากหน้าเวทีและมาลัยน้ำใจจากแฟนคลับทางออนไลน์ด้วยนะคะแฮชแท็กย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีตาร์นิภาพรและโพสต์ที่สองงานเข้าอีกแล้วครับสำหรับสาวน้อยคนเก่งจากมหาสารคามน้องกีตาร์มีโพสต์คิวงานล่าสุดมาอีกหนึ่งงานแล้วนะครับในวันที่หนึ่งตุลาคมนี้งานนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะครับเกี่ยวก้อยมากับศิลปินหนุ่มรูปหล่อเสียงดีนะครับตั๊ดธนชัยในงานเกษียณครูมุกดาหารโรงแรมมุกดาหารแกรนด์โฮเทลเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาพี่น้องชาวมุกดาหารมาม่วนน้ำกันหลายๆเด้อจ้าแฮชแท็กย่านอดกอดอ้ายบ่ได้กีตาร์นิภาพรตั๊ดธนชัยและนี่คือสองโพสต์ที่ผมนำมาส่งต่อให้กับทุกๆท่านได้รับทราบสำหรับคลิปนี้ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอขอบคุณข้อมูลจากน้องกีตาร์นิภาพรและขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมคลิปนี้ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งให้กับปู่ชอบเล่าด้วยนะครับขอบคุณครับ